สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่า Facebook ของเรา จากที่ปกติ Facebook ของเรานะครับจะเป็นปุ่มเพิ่มเพื่อนในลักษณะนี้นะครับ เราจะทำให้มันกลายเป็นปุ่มติดตามนะครับ คนอื่นจะไม่สามารถเพิ่มเพื่อนเราได้ ยกเว้นเพื่อนของเพื่อนนะครับ ให้ใช้วิธีนี้เลย ก็ก่อนอื่นนะครับให้เรากดไปที่ Facebook เนาะ จากนั้นนะครับกดไปที่ขีดสามขีดตรงนี้เลย เลื่อนหน้าจอลงมานะครับ กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดการตั้งค่าครับ โอเคครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ การตรวจสอบความเป็นส่วนตัว ตรงนี้ให้กดไปเลย จากนั้นมากดตรงนี้นะครับ วิธีที่คนอื่นจะค้นพบเราบน Facebook นะครับ กดตรงนี้ได้เลย และกดดำเนินการต่อนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ ใครบ้างที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนคุณได้นะครับ ให้เรามาปรับเป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับ ตรงนี้เลย กดติ๊กตรงนี้นะครับ จากนั้นกดถัดไป ถัดไปนะครับ และถัดไป ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ให้เรากดตรวจสอบหัวข้ออื่นได้เลย โอเคครับ จากนั้นในหน้านี้นะครับ ให้เรากด back กลับเลย เราจะมาดูผลกันเนาะว่ามันจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับ เรานะครับจะกดไปที่โปรไฟล์ของเราเนาะ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นกดจุดสามจุดตรงนี้นะครับ บนหน้าโปรไฟล์เรา และเราจะดูในมุมมองของคนอื่นนะครับ ว่าการแสดงผลโปรไฟล์ของเราที่เป็นรูปแบบของสาธารณะ จะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ให้เรามากดตรงดูในมุมมองของตรงนี้เลยครับ โอเคครับ ถ้าใครขึ้นเป็นปุ่มติดตามแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนให้เป็นปุ่มติดตามนะครับ แต่ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังเป็นปุ่มส่งข้อความ ยังไม่ใช่ปุ่มติดตามนะครับ ให้ใช้วิธีการตั้งค่าเพิ่มเติมดังนี้นะครับ เพื่อที่จะทำปุ่มส่งข้อความให้กลายเป็นปุ่มติดตามเนาะอ่า ให้เรากด back ตรงนี้ก่อน จากนั้นกด back นะครับ โอเค เรากดไปที่ขีดสามขีดเหมือนเดิม เลื่อนลงมานะครับ กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวและกดการตั้งค่าต่อเลยนะครับ โอเคเนาะ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มาดูหัวข้อนี้นะครับ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะตรงนี้เลย ตรงนี้ให้กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้เรามาปรับตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนข้างบนว่าการตั้งค่านี้จะไม่ใช้กับผู้ติดตามที่คุณติดตามบน Marketplace นะครับ อ่า มันจะมีสาธารณะกับเพื่อนตรงนี้อยู่ ให้เราปรับเป็นสาธารณะนะครับ โอเค แค่นี้ก็ชัวร์แล้วครับ จากปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นปุ่มติดตามเรียบร้อย ไหนเราลองมาดูกันนะครับ แบ็กกลับเลย และกดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิมครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดจุดสามจุด และกดดูในมุมมองของตรงนี้นะครับ อ่าขึ้นแล้วนะครับ ปุ่มติดตามในลักษณะนี้เลย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนเป็นปุ่มติดตามนะครับ ตรงนี้ข้อมูลสำคัญนะครับ คนอื่นที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Facebook ของเรา จะไม่สามารถเพิ่มเพื่อน Facebook เราได้นะครับ ยกเว้นแต่คนนั้นนะครับจะเป็นเพื่อนของเพื่อนใน Facebook เรานะครับ ก็จะมีสิทธิ์ส่งคำร้องขอเป็นเพื่อนใน Facebook เราได้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันนะครับ ไม่ได้ยากเลย หากใครทำได้นะครับ หรือว่าไม่ได้ยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อมาสอบถามและแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีใหม่เนาะจากก่อนหน้าที่ผมเคยทำแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ